ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ปู่อยู่ในสายท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 งวดที่ผ่านมานะพี่น้อง วิ่ง 1 บนล่างนะครับ เลขติด 8 4 5 นะครับท่านผู้ชม ที่จริงเต็มชุดจะมีสี่คู่นะครับ ปู่ตัด 16 ออกท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งงวดที่ผ่านมา นี่ครับ เห็นไหมครับ ชุดเต็มงวดนี้ 18 14 15 และก็ 61 นะครับ 61 ตรงๆ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ 61 ตรงๆ นะ ปู่ตัดออก <laughs> เหลือแต่ 18 14 15 นะครับ ตอนนี้อยู่ในสาย ปู่อยู่ในสายครับ วิ่ง 1 ถือว่าแม่นเนาะครับท่านผู้ชมครับ เอามาฟังงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปู่บุรีรัมย์อยู่ในสายนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ตัด 61 นะครับ ตรงๆ ออก วิ่ง 1 ปู่คัดให้เหลือหน่อยตัวพี่น้องนะครับ งวดนี้ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ปู่อยู่ในสายแล้วนะครับ มาฟังนำกันนะครับ ว่างวดนี้ปู่จะเด่นวิ่ง เลขวิ่งตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดที่แล้วให้วิ่ง 1 ตัวเดียว กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรล่ะ
ครับ สัญญาณบ่ค่อยดีนะปู่เนาะ
แม่น เครื่องนี้มันมีสองเครื่องแม่บ่าวเฒ่า
ครับ <laughs> ก็เลยโทรหาปู่ เลยโทรเข้าหาปู่ใหม่พี่น้อง ครับ
เครื่องนั้นไม่ค่อยเฮ็ดแอดไลน์มา
เดี๋ยวผมแอดไลน์ไปใหม่นะปู่เนาะ เบอร์นี้เนาะ
แม่น
ครับ ไอ้ไลน์เก่านี่สัญญาณบ่ค่อยดี
แม่น สัญญาณบ่ค่อยดี
ครับผม เป็นจังไดปู่
เครื่องใหม่ ซื้อเครื่องใหม่เลย
ถอยเครื่องใหม่บ่ปู่ อันนี้เครื่องใหม่บ่
นี่เครื่องใหม่
ปู่ให้โทรเข้าใหม่ท่านผู้ชม เมื่อกี้สัญญาณบ่ดีเนาะครับ เน็ตบ่ดี หนาวบ่ปู่ทั้งบุรีรัมย์
เอา เย็นจ้อยแล้ว
เย็นจ้อยบ่ครับ
เย็นจ้อย อาบน้ำสะบัดปึ๊ดๆ เนี่ย
หนาวได้ 2 มื้อคือกันนะเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่
อากาศเย็นได้ 2 วันแล้วเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเสียดายเถอะปู่
โอ้ยวีชาได้สามใบด้วยบ่าวเฒ่า
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าได้สามใบก็มันหนาวขี้เลื่อนเนี่ย
ผมเห็นปูทรงไม่ผมที่ลงโค้งสุดท้ายให้นะครับ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะปูคือตัด 61 ออกเนาะปูก็ว่าเอาแค่นี้สามคู่
มันนั่นว่าเลขมันหลายเลยก็เลย
ครับ
เฮ้ยตัดออกจากคู่กันหน้าว่าที่ตัดตัวถือฟังบัดเนี่ย
ครับ ครับปู
<laughs>
<laughs> ตัดตัว
จะได้ยินว่า
ตรงๆเลยนะปู 61เนี่ยตัดออกอ่ะ
เนียน
ครับผม
ไม่ได้กลับแล้ว
ครับ งวดนี้ครับ
ว่า ก็ที่ว่าให้กลับมันไม่หรอกคือว่า16น่ะมันเขาบ่ให้ออกอยู่แล้วนะ
อ่า
แล้วแต่ว่ามีออก
ครับผม
วันนี้ก็สิเขาอีกที่หรอกมั้ง
<laughs> เลขวิ่งเลขวิ่งตัวเดียวพูดไอ้มักเลขวิ่งตัวเดียวนะปูเนาะ
แม่น
ครับถือว่าแม่นได้ครับท่านผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียว
วิ่งหลายน้ำเขาเป็นแบบนี้ไง
ครับ <laughs> เอาตัวเดียวแคนๆไปรถมันมาปู
แม่น
อ่า
คิดถือกันตัวเดียวนี่ละ
ครับ
เอาเป็นเขียนรถ
อ่าเอาเลยปูงวดนี้ได้ตัวไหนครับ
เป็นเก้าละตัวเท่า
วิ่งเก้าครับ
แม่น
วิ่งเก้าบนล่าง
แม่นตัวเดียวเท่านั้นละ
ครับเลขติดมีตัวไหนปู
เลขติดมีสามมีสี่มีห้า
เลขติดมีสามมีสี่มีห้า
แม่น
จะให้แค่สามคู่บอกปู
สี่คู่คือเอาละที่อันเฮ็ดไปนั่นละว่าเสา
ครับเพราะว่าปูส่งให้ผม
บ่ต้องตัด
มีสี่คู่
แม่นบ่ต้องตัดออกดอก
ครับ
เสียดาย
<laughs> สี่คู่กับว่าหลายดอกปูอืม
แต่แบบนั้น FC เขาที่ว่ามันคือเลขหลายตัวแท้ตัวเลย
อืม สี่คู่บ่หลายปูผมก็ว่าอยุ่งวดที่แล้วนะครับปูส่งมาให้ที่แรกสี่คู่ท่านผู้ชมพอมาลงคลิปปูตัดให้เหลือแค่สามคู่นะครับปูเด่นหนึ่งหน้าให้18 14 15แล้วก็61นะครับบัตรที่ปูสรุปไม่เบาเถาโค้งสุดท้ายที่ลงคลิปอ่ะปูว่าเอาแค่สามคู่ <laughs> ตัด61ออกให้วิ่งวิ่งหนึ่งเอางวดนี่นะปูเนาะ
ว่าจันละ
เด่นเก่าเลยบอกปู
แม่นเด่นเก้าเลยเข้าตัวเดียวนี่ละบนล่าง
บ่ บ่แปดตามกระแสเพิ่นเนาะ
บ่
อ่า
มันของไผของมันดอกว่าเสา
ของไผของมันปูว่าเนาะพี่น้องบาทมันจะเข่าหามันเข่าของปูก็ได้
ก็ต้อง คันว่าแปดเอาแปดน้ำเพิ่นก็สิว่าย่างน้ำก้นเพิ่นนะ
<laughs> ครับผมอืม จับคู่ครับปู่
ก็ 91 93
ครับ
94 95 นี่แหละ 91 มันเป็นตัวนั่นซื่อๆ ดอก ตัวแถมให้
ตัวแถม 91
แม่น
93
94
94 95 กลับตัวบ่ปู่
ก็อันนี้แล้วแต่พิจารณาเอา ให้เอฟซีพิจารณาเอา
ครับ ครับ
แต่ใจก็ว่าบ่กลับละ
ครับ
นี่ไง
ใส่ใจก็คือมักตรงๆ มันบ่ปู่
แม่น
วิ่ง 9 บนล่างนะครับผม เลข
ตั้งแต่เลขนั้นมา มันบ่เคยกลับจักเทื่อแม่บ่าวเฒ่า
ครับ แม่น
แต่ว่าส่งไปให้บ่าวเฒ่าเบิ่งนะ
ถ้างวดเมื่อกี้ถ้าปู่ให้ 61 ก็บ่ต้องกลับเด้ ก็มาตรงๆ
แม่น
ครับผม
เออ จังได๋เดี๋ยวมันตัดออกไปแล้วเนาะ
ครับ บ่มีสามตัวเนาะปู่เนาะ
บ่มีสามตัวดอก
เอาสองตัวนี่ให้แม่นๆ กับพอแล้วบ่ปู่
แม่น
ครับผม เน้นคู่ใดปู่ มักคู่ใด
มันมัก ที่มักที่สุดก็คือ 95 นี่ล่ะ
มัก 95 บ่ปู่
แม่น
โอ้ ปีที่แล้วมันบ่ออก มันจะมาออกปีนี้บ่ปู่ ต้นปีนี่
นึกว่าใจอยู่ตัวเดียวตัวนี้ล่ะ
ใจอยู่ตัวเดียว 95
แม่น
ฟันเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่า 95 วงให้เลย
คือลอตเตอรี่ที่ส่งไปให้บ่าวเฒ่าเบิ่งนั่นล่ะ
แม่นครับ เห็นปู่ โอ้ ปู่คือซื้อแต่ลอตเตอรี่ตัวเดียวแท้ 95 เนี่ยนะครับ หลายใบ บ่แม่นเป็น 10 ใบบ่ปู่ที่ส่งมาให้ผมเบิ่งเนี่ย
อัน 95 นั่นก็ห้าใบ 94 ก็ห้าใบ
ครับ
93 สี่ใบ
แต่ว่าผมว่าเห็น 10 กว่าใบ
91 ใบเดียว
91 93 94 95 ได้หมดสู่ใบ ได้หมดสู่ไอ้คู่
แม่น ได้เบิด
ครับ เอาท่านผู้ชมมาดูด้วยกันนะครับผม ชมแคปหน้าจอปู่อยู่ในสายเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อันนี้ของงวดเก่า เห็นไหมครับ อยู่ในไลน์มี 61 นะครับ ปู่ตัดออก โค้งสุดท้ายแค่สามคู่ วิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่ง 1 นะครับผม งวดนี้ปู่ว่าบ่ได้ตามกระแสไผนะครับ สูตรไผสูตรมันบ่ปู่
แม่น
สูตรใครสูตรมันนะครับ
เอานำเขาก็สิว่าลอกเลียนแบบเขา
ถ้าได้คือกันเพิ่นว่าลอกเขาเพิ่นว่าติปู่
แม่น
นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อนะครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม วิ่ง 9 บนล่างเม็ดเดียวนะครับ วิ่งเม็ดเดียว เลขติด 3 4 5 นะครับ ก็จะมี 1 นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าปู่ให้ 91 มานำ แต่ว่า 1 นี่บ่ได้ใส่เลขติดให้บ่ปู่
บ่
จับให้ครบชุด 91 93 94 95 นะครับ วงกลมที่ 95 เน้นเลยปู่ว่านะครับ ตรงๆ นะครับ กันกลับตัวไว้ด้วย ถ้าผู้ใดมักกลับตัว แต่ว่าปู่ว่าชอบตรงๆ นะพี่น้องเนาะ แหละครับ สี่คู่บนล่างเท่านั้นนะครับ ปู่บุรีรัมย์
ไอ้ 93 กับ 94 มันเป็นตัวรอง แต่ 91 มันเป็นตัวกัน
ครับ 95 นี่เป็นตัวเด่น
แม่น
เห็นปะครับ ปู่ว่า 95 ตัวเด่น 93 94 ตัวรอง 91 เป็นตัวกันนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม
นี่มันคำนวณมา มันสองสูตรมันติดตัวเดียวไหม เด่นตัวเดียว
มั่นใจเลยบ่ปู่
มันมั่นใจอยู่
<laughs>
มันสองสูตร สองสูตรมันติด มันเด่นเก้าตัวเดียวไหม
ครับ ปู่ว่ามั่นใจแฮงเลยพี่น้องเด้อนะครับ ยังไงนะครับ งวดนี้ก็มักอยู่นะครับ 95 ปู่ สี่คู่เท่านั้นนะครับ ปู่บ่มีเฮ็ดสูตรหลักร้อยเห็นบ่ปู่
บ่
ครับ คำนวณแต่
เลขดับ เลขดับคิดว่าดับเจ็ด ดับเจ็ดล่างน่ะมันแม่นบ่ บ่าวเฒ่า
ดับเจ็ดล่างบ่ปู่
แม่น
ดับ
ก็เบิ่งว่ามันสิแม่นบ่ คันว่าแม่น คันว่าแม่นก็สิเฮ็ดบอก
ครับ
มันน่ะ
ดับเจ็ดล่าง เพราะว่าหกบวก
ลองเบิ่งก่อนงวดนี้
หกบวกหนึ่งได้เจ็ด มันว่าปู่ได้ดับล่าง
แม่น
นะครับ บางคนก็ใช้สูตรนะครับ 6 1 ถอยหนึ่งลงมา ก็ดับศูนย์นะครับ งวดนี้ถ้าดับล่างก็คือดับเจ็ดกับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จะดับอยู่บ่นะครับท่านผู้ชม
ยังอาจสิดับอยู่บ่
ครับ เอาเน้นสี่ครับ
คิดว่าดับอยู่อยู่นะเจ็ดเนี่ย
ครับผม
มีเจ็ดนี่ มันสิมีเก้ามีห้า
แต่ว่าแปดดังปู่ แปดงวดนี่
ดังบ่ บ่มักมันดอก
บ่มักมันบ่ปู่
บ่
เก้าต้องมานะปู่เนาะ
เลขก็เฮ็ดได้แปดอยู่เด้ บ่าวเฒ่า
ครับ
เนี่ย 9 9 2 กับ 18 แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ
เอา
9 2 18 มันก็เด่นแปดเขาอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็ว่ามันก็อยู่สูตรไปสูตรมันเนาะ
ครับผม บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ละปู่
ครับ เจริญพรให้เอฟซีร่ำๆ
ครับ
รวยๆ ปังๆ เฮงๆ
ครับปู่
ให้เลข ให้มันเข้าคือจั่งงวดมื้อนึงนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ตัดออกดอกเด้อ เอฟซีเอ้ย หลวงปู่ก็ขอโทษหลายๆ ที่ว่าตัดตัวนั่นออกนะ
ครับ เอา สาธุครับปู่
หลวงปู่ก็ได้
ครับผม
ก็ให้บ่าวเฒ่าโชคดี ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
สาธุครับปู่ สาธุครับ เอาให้ปู่สุขภาพแข็งแรงเด้อปู่เด้อ นะครับท่านผู้ชม
เจริญพร
ครับผม นะครับ ปู่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดนี้ให้วิ่ง 9 นะครับ เด่น 9 เม็ดเดียวนะครับ วิ่งไปเลย 9 เม็ดเดียวนะครับผม เลขติด 3 4 5 จับคู่ให้ 91 93 94 95 เน้นคู่เดียวคือ 95 ตัวรองคือ 93 กับ 94 ตัวกัน 91 นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ เด้อครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ